สวัสดีครับ พบกับผมพิพัฒน์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์กับช่องฟอร์ดพิพัฒน์ครับผมนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถ Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak ตัวนี้ขับสี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกัน คันนี้แต่งอะไรมาบ้าง มาชมกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มจากด้านบนนะครับ คันนี้ใส่สกู๊ปทรงฟิตนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับ ตัวสกู๊ปเนี่ยนะครับก็เป็นสีเทาดำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวโลโก้รูปม้านะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าทำให้ให้เป็นสีดำเงาให้หน่อยได้ไหมนะครับ เราทำได้หมดทุกสีเลยนะครับ เลือกเฉดสีได้นะครับ แล้วก็เลือกโลโก้ได้ว่าจะเอารูปม้ารูปแรดหรือรูปกระทิงนะครับ บอกได้เลยนะครับอ่ะทางด้านหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยถอดของเดิมออกนะครับ ใส่ตัวกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะครับ ตัวนี้ฟอนต์ตัวหนังสือเป็นทรงสามมิติตัวใหญ่นะครับ ลูกค้าก็บอกว่าคันนี้เน้นเป็นเป็นโทนดำแล้วกันนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ยังสามารถตัดขอบเฉดสีได้ด้วยนะ ตัดเฉดสีได้ด้วยว่าจะเอาขอบเป็นสีไหนนะครับ พื้นเป็นสีดำด้าน ตัดขอบเป็นสีแดงสีขาวได้หมดเลยนะครับ ตัวตะแกรงลายรังผึ้งนะครับ ก็ถ่ายเทความร้อนภายในห้องเครื่องนะครับ ก็ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ เป็นเป็นไฟซิวสามจุดมีมาให้นะครับ เป็นหลอดสีส้มนะครับ แล้วก็ตัววัสดุก็ สวยงาม แข็งแรงแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ทางด้านข้างนะครับ ขยับมาทางด้านข้างนะครับ ก็ในส่วนของไฟเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะนะครับ ก็จะเป็นเป็นไฟ Performance แอล อี ดี หรือที่เรียกกันว่า Matrix แอล อี ดี นะครับ ก็คือไฟอัจฉริยะนะครับ หลอดทางด้านในมันจะเป็นลูกแก้วนะครับ เป็นไฟต่ำกับไฟสูง ตัวนี้มันจะแยกกันนะครับ เป็นไฟอัจฉริยะด้วยนะครับ ตบไฟต่ำไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับนะครับ หลอดไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ นี่นะครับ ก็มีไฟ Daytime Running Light มันจะวิ่งเป็นรูปตัว C นะครับ อันนี้เอกลักษณ์ของ Next Gen Ranger เลยนะครับ คันนี้ใส่ตัวครอบสีดำด้านให้ด้วย เพื่อให้มันรับกันกับตัวกระจังหน้านั่นเองนะครับสำหรับตัวกันชนหน้านะครับ ตัวนี้งานเหล็กของ Hamer นะครับ ถอดไอตัวตัวเดิมออกนะครับ กันชนหน้าเดิมเนี่ยเราถอดออกใส่ตัว Hamer เข้าไปนะครับ ตัวนี้งานดีมีคุณภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันเป็นกันชนหน้า Hamer รุ่น King Series นะครับ นี่นะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับ มีเป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่อยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุดนะครับ built-in ให้เรียบร้อยนะครับ ห่วงลากจูงด้านด้านล่างนะครับ ปกติแล้ว Hamer เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ที่บอกนะครับ ลูกค้าเน้นเป็นโทนสีดำนี้เราก็ทำพ่นให้ใหม่เป็นสีดำนะครับได้เลยนะ เดี๋ยวมาชมทางด้านข้างกันบ้างนะครับ ว่าใส่อะไรมานะครับ ในตัวของเซ็ตล้อเนี่ยนะครับ ในส่วนของเซ็ตล้อใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดขนาด หก นิ้วเข้าไปนะ แต่หมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะเข้าไปภายในตัวรถนะครับ เจาะหลอกไว้เพื่อความสวยงามเพื่อความดุดันเฉยๆนะนะครับ คันนี้ยกขึ้น สอง นิ้วด้วยนะครับ เปลี่ยนปีกนกของโย่งนะครับทำไมต้องเปลี่ยนปีกนกนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมัน ยกขึ้นสองนิ้วนะครับ ตัวรถมันสูงกว่าเดิมมันจะดึงดึงแก้มยางนะครับดึงล้อเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะยากต่อการตั้งศูนย์และมันจะกินหน้ายางวิธีแก้ก็คือ เปลี่ยนปีกนกเข้าไปนะครับจบเลยนะครับตัวนี้จำเป็นจริงๆนะครับอ่ะมาที่แม็กนะครับแม็กยี่ห้อ A Vampire ครับพี่ลายก้านจะเป็นรูปตัว Y แบบนี้นะครับนี่นะครับพื้นจะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเงินแบบนี้เลยนะครับออฟเซ็ตความลึกของเขาจะอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับสวยงามมากๆสัญลักษณ์คำว่า A Vampire แล้วก็มีคำว่า Vampire อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจับคู่กับยางแอมนะครับตัวนี้ราคาแพงเลยทีเดียวนะครับของดีนะครับซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับเป็นขอบยี่สิบแล้วก็ตัวนี้เป็นยาง mud terrain นะครับเหมาะสำหรับสายลุยสายออฟโรดนะครับนี่นะครับเหมาะเลยทีเดียวนะครับขยับมาอีกนะครับตัวแก้มข้างนะครับในส่วนของตัวแก้มข้างของ Next Gen Ranger มันใช้งานได้จริงๆนะเนี่ยนะครับก็ มีสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo นะครับที่บอกว่าใช้งานได้จริงเพราะว่ามันระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ด้วยนะครับนี่นะครับแล้วก็ขยับมาอีกนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวโคมเนี่ยก็จะเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับนี่นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมีกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับมันสามารถมองรอบคันได้ด้วยนะครับเวลาที่เรา ขับเข้าไปในที่ในที่แคบๆเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับนี่นะครับมองเห็นได้รอบคันนะครับไม่ต้องกลัวเบียดอะไรนะนะครับตัวกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับพี่ๆ ฟิล์มกรองแสงคิ้วกันสาดติดตั้งให้นะครับตัวเบ้ารองมือจับก็เช่นกันนะครับราวหลังคาด้านบนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถเป็นสี เงินนะครับอ่านะครับลงมาทางด้านล่างนะครับบันไดข้างนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Shadow งานของ Hamer อีกแล้วนะครับคันนี้เน้น Hamer รอบคันเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีกระดาษทรายนะครับกันลื่นให้ด้วยเนี่ยนะครับเวลาเปิดประตูเขาจะมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ เนี่ยนะครับเปิดประตูเนี่ยมันจะมีไฟส่องพื้นตรงนี้ให้ด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับเวลาที่เราไป จอดในมุมมืดๆนะครับนี่นะครับใช้งานได้เลยนะ ขยับมาอีกนะครับในส่วนของ sport bar ของเดิมเนี่ยถอดออกนะครับใส่ตัว Hamer เข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นทรง A เป็น รุ่น Warrior นะครับนี่นะครับจะเป็นตะแกรงลายรังผึ้งแบบนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า Hamer ตรงนี้ด้วยนะครับงานดีมีคุณภาพสวยนะครับตัวนี้ ลงตัวมากๆเลยนะครับมีไฟ เบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนด้วยนะครับมีไฟส่องทางด้านท้ายให้ด้วยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสว่างมากๆนะครับอ่ะมาทางด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นโคมไฟที่เป็น จะมีในตัว สี่คูณสี่ นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น Full แอล อี ดี โคมไฟจะเป็นประมาณอ่าเป็นรมดำนะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะครับนี่ ให้มันรับกันกับตัว ทางด้านหน้านั่นเองนะนะครับ ส่วนแผ่นครอบฝาท้ายเนี่ยนะครับเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ F O R D ตัวใหญ่นะครับมองอ่ามองมาไกลเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Ford แน่นอนนะครับทางด้านตรงกลางเนี่ยไว้สำหรับโลโก้เป็นรูปวงรีตรงนี้นะครับนี่นะครับใต้โลโก้ก็จะมี กล้องมองกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ กล้องถอยจอดนะครับภาพไปโชว์ตรงหน้าจอมีเส้น guideline ให้ด้วยนะครับ ตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ ปกติมันจะปั๊มให้บุบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เป็นคำว่า Ranger นะครับ ตัวอักษรอะคริลิกนะครับ สีดำด้านแบบนี้นะครับ ตัวกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นบันได two step อันนี้งานของ Hammer อีกแล้วนะครับ งานของ Hammer มี ไฟส่องป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ส่องด้านด้านท้ายให้ด้วย เซ็นเซอร์ทั้ง สี่ จุด built-in ให้นะครับ แล้วก็ตัวห่วงลากจูงอย่างที่บอกนะครับ ห่วงลากจูงปกติแล้วมันจะเป็น สีแดงนะครับ ตัวนี้ทำให้เป็นสีดำด้านนะครับเราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ช่องตัวนี้ก็ไปสำหรับภายในอนาคตอยากจะติดตั้งพวก ลูกบอลลากจูงหรือปากนกแก้วนะครับ ไว้สำหรับลากเรือลากเจ็ตสกีไปเที่ยวกันนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวรถคันนี้นะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับก็ อยากจะได้รถ Next Gen Ranger แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับเท่ๆเลยนะครับ แต่งออกจากศูนย์ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม หก ห้า สาม ย้ำอีกที ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม หก ห้า สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับพี่ๆ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับอ่ะขอ จบคลิปรีวิวคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ